สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ซอย 14 ก็จะพามาดู ความคืบหน้าสถานีบางปะแก้ว ได้มีการรื้อตึกแถวเพื่อสร้างทางเข้าออกของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก หรือเรามักจะเรียกกันว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ คลิปนี้พามาดูในสัญญาที่ 5 ซึ่งอยู่ในช่วงดาวคะนองจนไปถึงครุใน ผู้รับจ้างก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่ง จุดจอดแล้วจร รวมถึงอาคารจอดรถไฟฟ้า ทางผู้รับจ้างนะครับได้ทำการปิดเบี่ยงจราจรบนถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออก ตั้งแต่บริเวณสะพานข้ามคลองดาวคะนอง จนไปถึงเชิงสะพานยกระดับบางปะแก้ว ชิดเกาะกลางหนึ่งช่องจราจร และในด้านฝั่งขาเข้า ก็จะปิดเบี่ยงการจราจรบริเวณเชิงสะพานยกระดับบางปะแก้ว จนไปถึงสะพานข้ามคลองดาวคะนอง โดยชิดเกาะกลาง2ช่องจราจร ทำให้ฝั่งขาออกสัญจรได้3ช่องทาง และฝั่งขาเข้าสัญจรได้2ช่องทาง ขณะนี้นะครับทางผู้รับจ้างได้รื้ออาคารพาณิชย์บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ซอย 7และอาคารพาณิชย์บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ซอย 14 เพื่อเตรียมก่อสร้างทางขึ้นลงสถานี และงานรื้อย้ายสาธารณูปโภค สำหรับสถานีบางปะแก้วก็จะตั้งอยู่ระหว่างซอยสุขสวัสดิ์ซอย 5 และซอย 9 มีจุดขึ้นลงทั้งหมด 4 จุดดังนี้ จุดที่ 1 จะอยู่บริเวณหน้าซอยสุขสวัสดิ์ซอย 5 บริเวณลานจอดรถบริษัทคอมพิวเตอร์เลเบิลเวิลด์ไวด์จำกัด จุดที่ 2 อยู่ด้านหน้าซอยสุขสวัสดิ์ซอย 9 จุดที่ 3 อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ซอย 14 ใกล้ธนาคารกรุงเทพ และจุดที่ 4 อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ซอย 12 ใกล้กับโรงเรียนสิริอักษร สำหรับความคืบหน้างานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ล่าสุดในสัญญาที่ 5 เดือนมีนาคม งานโยธาทำได้ 13.50% โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ ก็เป็นการขยายเส้นทางและพัฒนาโครงข่ายระบบขนส่งมวลชน โดยจะเป็นระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนที่เชื่อมโยงพื้นที่รองรับการเดินทางเชื่อมต่อของประชาชนในด้านทิศเหนือและด้านทิศใต้ จากพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นในไปยังพื้นที่จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดสมุทรปราการ ช่วยเติมเต็มโครงข่ายการเดินทางด้วยระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น มีแนวเส้นทางเริ่มต้นจาก สถานีเตาปูน ซึ่งเป็นสถานีร่วมของรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม และรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปี 2571 นี้ ก็มีท่อต่างๆนะครับ วางอยู่เต็มไปหมดนะ อยู่ในช่วงการรื้อย้ายสาธารณูปโภคด้วย ในส่วนนี้ก็ทำให้งานก่อสร้างรถไฟฟ้าล่าช้านะ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณแถว ซอยสุขสวัสดิ์ซอย 9 ซึ่งเป็นด้านฝั่งขาออก บริเวณแถวซอยสุขสวัสดิ์ซอย 9 นะครับ ก็มีการรื้อย้ายอาคารพาณิชย์ออกไปนะ เพื่อสร้างทางเข้าออกสถานี เมื่อก่อนก็มีอาคารพาณิชย์อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ถูก ทุบรื้อไปหมดแล้ว ตั้งอยู่ในด้านฝั่งขาออกนะครับใกล้ๆกับ ทางขึ้น ทางยกระดับ ที่จะไปพระประแดงจะไป ถนนพระรามที่2ก็เพิ่งมีการรื้อทุบใหม่ๆนะครับอีกไม่นานมีการก่อสร้างก็จะปิดรั้วนะครับ กันไม่สามารถเข้ามาได้ ตอนนี้ผมขยับเข้ามาอีกหน่อยนะครับในด้านฝั่งขาออก ขึ้นมายืนอยู่บนสะพานลอย บริเวณแถวป้ายรถเมล์ ด้านซ้ายรถก็วิ่งไปทาง บิ๊กซีนะครับ เข้าราชบุรณะพระประแดง ตอนนี้ขยับมาอยู่ในด้านฝั่งขาเข้า งานก่อสร้างทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง ทางวิ่งยกระดับตรงนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในด้านฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์ ทางยกระดับจะข้าม ต่างระดับบางปะแก้วไป คลิปนี้ก็นำความคืบหน้าสถานีบางปะแก้วมาฝากกันนะครับ อยู่ในช่วงรื้อย้ายสาธารณูปโภคก่อสร้างทางขึ้นลงสถานี ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ